His countenance was like lightning.
นะคะเหมือนเขาเขาเข้ามาแล้วก็ปรากฏขึ้นอยู่ตรงนั้น
And his clothing as white as snow.
แล้วก็ในข้อที่สามใบหน้าทูตสวรรค์นั้นเหมือนแสงฟ้าแลบแล้วเสื้อเสื้อของทูตสวรรค์นั้นก็ขาวเหมือนหิมะ
And the guards shook for fear of him.
แล้วก็คนที่เฝ้าอยู่นั้นก็กลัวตัวกลัวจนตัวสั่นเหมือนคนที่จะตายใน ข้อที่สี่
And became like dead men.
อือฮึนั่นแหละก็คือต่อมาในข้อที่ห้าก็คือทูตสวรรค์จึงกล่าวกับหญิงนั้นว่าอย่ากลัวเลย
But the angel answered and said to the women,
ผู้ทูตสวรรค์ก็เลยพูดกับหญิงคนนั้นที่ตกใจกลัวว่า
you see, they were asking for Jesus.
แล้วก็ก็บอกให้เขามาหาพระเยซู
Do not be afraid,
อย่ากลัว
for I know that you seek Jesus who was crucified.
เราเชื่อว่าในพระคำข้อนี้ว่าคนนี้เขาเห็นพระเยซูถูกตรึงที่ไม้กางเขน
He is not here,
แล้วก็รู้แล้วว่าพระเยซูตายแล้วถูกฝังแล้วไม่ได้อยู่แล้วทำไมมาตรงนี้
for he is risen.
แต่ว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย
As he said,
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า
come and see the place where the Lord lay.
มาเลยเข้ามาพระองค์หาได้ประทับอยู่ที่นี่ไม่พระองค์เป็นขึ้นมาแล้ว
And go quickly and tell his disciples
แล้วก็ในข้อที่เจ็ดนะคะจงรีบไปบอกพวกสาวกของพระองค์เถิดว่า
that he is risen from the dead.
ว่าพระองค์นั้นฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้ว
And indeed, he is going before you
เพราะฉะนั้นพระองค์นำหน้าเราไป
into Galilee.
นะคะพระองค์นำหน้าเราไปแม้แต่เราไปที่กาลิลีนั้น
There you will see him.
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นพระองค์
Behold, I have told you.
แล้วก็พระเจ้าบอกว่าเราจะบอกเราได้บอกท่านแล้ว
So they went out quickly from the tomb with fear and great joy.
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็วิ่งด้วยความรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
And they ran to bring his disciples word.
แล้วก็ในข้อที่แปดต่อข้อที่เก้านะเขาก็วิ่งออกไปด้วยความดีใจไปหาสาวกคนอื่นๆ
And as they went to tell his disciples,
แล้วก็ไปบอกกับสาวกของพระองค์
behold, Jesus met them,
เนี่ยนะพระเยซูเราได้ได้มาพบเขา
saying, Rejoice.
จงชื่นชมยินดีเถิด
So they came and they held him by his feet.
สาวกคนนั้นก็เข้ามากอดที่แทบเท้าขององค์พระเยซู
And worshipped him.
แล้วก็นมัสการองค์พระเยซู
Then Jesus said to them,
พระเยซูก็เลยบอกกับพวกเขาว่า
Do not be afraid.
อย่ากลัวเลย
Go and tell my brethren to go to Galilee.
ไปบอกพวกพี่น้องของท่านของเราพวกพี่น้องเราให้ไปยังแคว้นกาลิลี
And there they will see me.
แล้วพวกเขาจะได้พบเราที่นั่น
Now while they were going,
แล้วในขณะที่เขากำลังไปนั้นในข้อสิบเอ็ดนะคะ
behold, some of the guard came into the city
ก็มียามคนหนึ่งบางคนในพวกที่เฝ้าอุโมงค์นั้นได้เข้ามาในเมือง
and reported to the chief priests
แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นให้กับพวกปุโรหิตใหญ่ได้ฟัง
all the things that had happened.
นะคะแล้วก็เพื่อเมื่อพวกปุโรหิตใหญ่นั้นก็ประชุมปรึกษากันกับพวกผู้ใหญ่แล้ว
When they had assembled with the elders and consulted together,
อืมเดชอ่าก็ก็พวกพวกปุโรหิตใหญ่ก็ได้ปรึกษากับผู้ผู้ใหญ่ในข้อสิบสอง
they gave a large sum of money to the soldiers,
แล้วก็ได้ให้เงินไปนั้นมากกับพวกทหาร
saying, uh, tell them his disciples came at night
ก็ไปบอกเขานะว่าไปบอกกับพวกพวกเขาว่าเมื่อคืนนี้ในข้อสิบสามเจ้าจงพูดกับพวกสาวกของเขาว่ามาลักเอาศพไปในเวลากลางคืนเมื่อเรานอนหลับอยู่
and stole him away while we slept.
ก็ศพถูกขโมยไปในขณะที่หลับอยู่
And if this comes to the governor's ears,
นะคะก็เข้าไปถึงความทราบถึงเจ้าหูถึงหูของเจ้าเมือง
we will appease them and make you secure.
เพื่อที่จะพูดให้แก้ไขเพื่อให้พวกเจ้าได้พ้นโทษ
So they took the money
ในข้อสิบห้านะคะพวกทหารได้รับเงินนั้นแล้ว
and did what they were instructed.
แล้วก็ทำตามคำแนะนำนั้น
And this thing is widely or commonly reported among the Jews until this day.
ความนี้ก็เลื่องลือไปในบรรดาพวกยิวจนถึงทุกวันนี้
I, I just wanna, I just wanna pause here for a second, that there's always a plan of the enemy to try and, uh, twist what God does.
เขาขอหยุดอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็เสริมเข้าไปว่าหลายครั้งอ่ะศัตรูมันก็ชอบเข้ามาแทรกแซงแล้วก็พยายามจะบิดเบือน
So even other ministries and things, if there's a bad report about them,
และแม้แต่ในงานรับใช้ที่บางทีมันเป็นความตั้งใจดีแต่มันศัตรูมันจะพยายามมากัดกินแล้วก็บิดเบือน
it's very important that you check out the source
แล้วก็มันสำคัญมากสำหรับเราทุกๆคน
and that there's more than one witness of these things.
ที่เราจะต้องตระหนักแล้วก็ระมัดระวังสื่อเหล่านี้
Because every time that there's a new move of God,
หลายครั้งที่เราเราเข้ามาเชื่อในองค์พระเจ้า
the devil will always try to come and cause division.
ศัตรูกิจการงานของศัตรูก็คือเป็นฆ่าลักและทำลายมันจะคอยทำลายกิจการงานของพระเจ้า
Because the devil doesn't like it when we are in unity.
แต่ศัตรูมันทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
Amen.
Because we are the body of Christ.
เพราะว่าเราเป็นพระกายเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์
Amen.
Amen.
อาเมน
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
Amen.
So the Great Commission, and this is for all of us.
นี่คือ นี่คือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากในการที่เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและจำเป็นมากสำหรับเราทุกคน
Amen.
When the eleven disciples went away into Galilee to the mountain,
สิบหก โอเคแล้วในข้อสิบหกนะคะแล้วสาวกสิบเอ็ดคนนั้นก็ได้ไปยังแคว้นกาลิลี
which Jesus had appointed for them.
ถึงภูเขาที่พระเยซูได้ทรงกำหนดไว้
And when they saw him,
เมื่อเขาเห็นได้พบพระพักตร์องค์พระเยซูคริสต์
they worshipped him.
เขาก็นมัสการสรรเสริญพระองค์
But some doubted.
แต่ก็ยังมีบางคนที่ก็ยังสงสัยพระองค์อยู่ไม่มีความเชื่อ
And Jesus came and spoke to them,
พระเยซูก็เข้าไปใกล้กับเขาแล้วก็พูดกับเขาว่า
saying, All authority
ฤทธานุภาพทั้งในสวรรค์ก็ดี
has been given to me
และในแผ่นดินโลกก็ดี
in heaven
ในทั้งฤทธานุภาพทั้งในสวรรค์
and on earth.
แล้วก็ในโลก
Go therefore
ก็มอบไว้ให้แก่เรา แล้ว
and make disciples
Amen.
นะคะแล้วก็ให้ท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ
Amen.
of all the nations,
และและบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกไปสั่งสอนชนทุกชาติคำว่า all the nation ก็คือชนทุกชาติ
baptizing them
บัพติศมาเขาเหล่านั้น
in the name of the Father
ในพระนามแห่งองค์พระบิดา
and of the Son
พระบุตร
and of the Holy Spirit,
แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์
teaching them
สอนเขา
to observe all the things that I have commanded you.
สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเขาพวกท่านไว้
And lo, I am with you always,
เราดูเถิดเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป
even to the end of the age.
จนกว่าจะสิ้นยุค
Amen.
Amen.
เอเมน
Amen.
The things that stand out to me the most when I read about the Great Commission
สิ่งที่เวลาที่เขาอ่านข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ซึ่งเป็นคำสั่งของพระเยซู
is that they saw Jesus.
เราจะเห็นว่าพระเยซูนั้น
And I think every believer,
คิดว่าผู้เชื่อทุกๆคน
if they ask for to see him, that they will find him.
ถ้าเราร้องขอเข้าไปใกล้พระองค์แสวงหาพระองค์เราจะได้พบพระองค์
And if they ask the Holy Spirit to reveal
แล้วพระองค์จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้นสำแดงพระองค์กับเรา
this authority that
แล้วมันหมาย ถึง
was given to Jesus.
ฤทธานุภาพทั้งหมดที่พระเยซูได้มีนั้นได้มอบให้กับเราแล้ว
Like, if we keep our eyes on Jesus and we and we fully understand and see this authority,
หมายความว่าถ้าเราจดจ่ออยู่กับที่องค์พระเยซูคริสต์เข้าไปให้พระองค์อยู่ในเราเราอยู่ในพระองค์
then his next words that say, go.
แล้วเมื่อพระเยซูเรารู้สิทธิอำนาจของพระเยซูที่ให้เราแล้วเมื่อพระองค์บอกไปออกไป
It will be like a fire in our heart.
เราจะรู้สึกมีความมั่นใจเหมือนมีไฟของพระเจ้าอยู่กับเราที่เราจะกล้าที่จะก้าวออกไป
You see, I didn't think that I was anyone special.
เราจะเห็นสายตาของผู้คนแล้วเราจะรู้สึกว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นพิเศษเป็นที่รัก
I was happy at home,
เขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขมากเลยที่ที่อยู่ที่บ้าน
doing my own job.
ทำงานของเขาเองนะ
But then I heard the Spirit of God tell me to go.
แต่เขารู้สึกพระเจ้ามาเล้าใจเล้าในวิญญาณของเขาบอกว่าออกไป
I, I joined the C FAN training in the, a town about three hours from my home.
แล้วเขาก็เข้าไปร่วมการรับการฝึกจากซีแฟนนะคะแล้วก็ต้องจากจากบ้านมา
And they said, will you, will you give your life to Jesus for his work?
สามารถที่จะมอบชีวิตเนี้ยให้กับพระเยซูได้ไหมเพื่อจะรับใช้พระองค์
How will the people be set free?
แล้ว เรา
How, how, how will they, how will they know the truth?
แล้วเราเราจะทำยังไงให้ผู้คนได้รับการปลดปล่อยได้ได้รู้ความจริงขององค์พระเยซู
If nobody goes and tells them.
แล้วไม่มีใครออกไปบอกพวกเขา
And it was like the Lord was shining his light on me.
เหมือนกับพระเจ้าได้ส่องแสงเข้าไปในหัวใจของเขา ปลุกกระตุ้นข้างใน
And he said, and, and it was like he was impressing upon me because like my brother-in-law had, had passed away during COVID.
มันมันมีมันมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวเขาก็คือพี่พี่ชายพี่เขย brother in law ก็คือได้เสียชีวิตในช่วงโควิด
And he was, he's younger than me.
แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขายังมีบางอย่างที่โกรธกับคุณมิเชล
And, and then he was, it was like, Michelle, when you're, when you're